สี่สามสองอ่ะเซฟ
อาเซฟเป็นไงบ้างครับกับโปรเจกต์นี้
ทำความรู้สึกกับโปรเจกต์นี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับผมที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้ก็ตื่นเต้นนะครับพูดไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับ
อืมใน part ของเราจะเป็นอะไรยังไงคะ
ครับ
ใน part
พอจะทราบของ
ของผมครับเนื้อเรื่องเหรอครับ
ใช่
ครับบทบาทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ของผมรับบทเป็นเจครับซึ่ง
อืม
ครับ
มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อซองฮุน
อืม
ก็เรื่องมันก็มีเหตุฆาตกรรมที่แบบเราบริเวณมหาลัยครับแล้วมันก็เริ่มเชื่อมโยงกับตัวเรามากขึ้นเชื่อมโยงกับกลุ่มเพื่อนก็ทำให้ทุกคนเนี่ยตามหาความจริงว่า
อืม
ฆาตกรเป็นใครหรือ แบบนี้ครับผม
ครับ
อืมบทบาทมันท้าทายไหมครับเพราะว่าเป็นแนวสืบสวนสอบสวนด้วยใช่ไหมคะ
ได้มีการถ่าย
ท้าทายครับแล้วก็ตื่นเต้นครับ
อืม
มีแบบแอคชั่นด้วยมีแบบ
อ๋อ
อะไรแบบนี้หลาย
คือถ่ายทำไปบางส่วนแล้วเป็นไงบ้าง
เลยนะครับ
ถ่ายทำแล้ว
ถ่ายทำไปบ้างยัง
อ๋อถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างครับกับการถ่ายทำ
ก็ผมว่าประสบการณ์เยอะมากครับเพราะเหมือนการถ่ายทำที่เกาหลีกับไทยก็จะไม่เหมือนกันละยิ่งเราเป็นนักแสดงไทยคนเดียว
ครับ
ก็กดดันครับแล้วก็แต่ดีนะที่ทุกคนน่ารักมากครับคนทีมงานทุกคนเลยแบบน่ารักรับ support ผมตลอดครับผม
การสื่อสารเป็นอุปสรรคไหมครับ
เป็นครับผมเพราะว่าเหมือน เราพูดไทยเขาพูดเกาหลีมันก็จะมี ภาษาที่ไม่เหมือนกันแล้วก็เราก็ต้องเรียนรู้บทของอีกฝ่ายด้วยเพื่อจะ
ครับ
ได้เข้าใจกันครับผมเวลาเล่น
อ่ะสุดท้ายแล้วกันฝากเนื้อฝากตัวให้กับแฟนๆได้ติดตามรับชมซีรีส์ที่เราเล่นครับ
ฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานเรื่องนี้ด้วยนะครับ Eccentric Romance ครับผมก็เป็นโปรเจกต์พิเศษละกันครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
เมื่อไหร่อะไรยังไง เมื่อไหร่พอจะทราบหรือยัง
รู้ยังครับรู้วันที่จะออกอากาศยัง
อ๋อยังไม่ทราบเหมือนกันครับผม
แต่วันนี้จะได้เห็น teaser กับการเปิดตัวเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ